ธนาคารกรุงเทพจับมือกับ เดอะมอลล์กรุ๊ป ชวนเหล่าคนดังฉลองเปิดตัวบัตร Co-brand Bangkok Bank M Visa กับพรีเซนเตอร์คนแรกไบร์ท วชิรวิชญ์ภายใต้คอนเซปต์ The Legendary ตำนานนักช็อปยุคใหม่ไบรท์กว่าเดิม พร้อมเปิดให้รับชมภาพยนตร์โฆษณาที่งานนี้เป็นที่แรกค่ะสำหรับงานเปิดตัวบัตรเครดิตเดบิต BangkokBank M Visa ในครั้งนี้คับคั่งไปด้วยเหล่าบรรดาแขกผู้มีเกียรติ เหล่าพันธมิตรทางธุรกิจ พร้อมทั้งเหล่าเซเลบริตี้ระดับท็อปของเมืองไทย ที่ให้เกียรติเข้าร่วมงานอย่างคับคั่งณ เอ็มคอเทียอเวนิวศูนย์การค้าที่ เอ็มคอเทียค่ะ โดยงานเฉลิมฉลองในครั้งนี้เปิดด้วยการประกาศความร่วมมือครั้งสำคัญบนเวทีของสองผู้บริหาร ได้แก่คุณสุภลักษณ์ อัมพุชประธานกรรมการบริหารบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด และคุณชาติสิริโสภณพนิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน จากนั้นต่อเนื่องด้วยแฟชั่นโชว์จากเหล่าเซเลบริตี้คนดัง นำทัพเดินแฟชั่นโชว์โดยติ๊กเจษฎาภรณ์ แอนทองประสม สีพฤกษ์ จีนอิทธิฤทธิ์ จริงจริงวริศลา ดี วี ไอ บี เอ็กซ์ ดี ในแฟชั่น X Music จากศิลปิน Trinity ค่ะ
ได้ครับผมสำหรับบัตร BangkokBank M Visa นะครับสำหรับวันนี้ก็คือ ผมบอกได้เลยว่าเป็นบัตรที่เรียกได้ว่าเหมือนเข้ามาตอบโจทย์มากๆสำหรับนักช็อปอย่างเราทุกคนนะครับเป็นเรื่องใหม่มากๆก็คือสำหรับบัตรใบนี้ถ้าถามว่ามันเหมาะกับตัวผมยังไงอย่างนี้ใช่ไหมครับก็คืออย่างผมเนี่ยปกติเป็นคนชอบช้อปปิ้งใช่ไหมครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปทำงานต่างประเทศบ่อยๆคือบัตรตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้คือทั่วโลกเลยเหมือนประมาณว่าบัตรใบเดียวเนี่ยสำหรับนักช็อปคือจบได้เลยครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสำหรับบัตรใบนี้เนี่ยคือทุกวันนี้นะครับเราก็ต้องให้ความสำคัญกับพวกเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าบัตรใบนี้เนี่ยก็คือลูกค้าทุกคนมั่นใจได้เลยว่าข้อมูลของคุณเนี่ยจะถูกแบบเก็บอย่างเป็นความลับแน่นอนเพราะบัตรธนาคารกรุงเทพเนี่ยครับเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้จริงๆแล้วก็ที่สำคัญสิทธิพิเศษพวก privilege ต่างๆนี่คือเยอะมากๆครับก็คือสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทุกช่องทางเลยของบัตร BangkokBank M Visa ครับผม ครับผมยังไงครับฝากด้วยนะครับสำหรับบัตร BangkokBank M Visa นะครับเดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นต่างๆเข้ามาให้มากมายเลยนะครับมีเรื่องพิเศษอีกเยอะแยะแน่นอนครับผมตลอดทั้งปีเลยยังไงก็เจอกับผมแล้วก็บัตร BangkokBank M Visa ได้ตลอดปีเลยครับผม